ขออภัยคุณลูกค้าเคสนี้ด้วยนะคะ เงินตรงนี้ภรรยาไม่ได้เห็นไปแล้วนะคะ กำลังจะเก็บออกรวบรวมให้หมดนะคะ เอ่อทางร้านไม่ได้อุบอิบเลยสักแม้สักกระบาทเดียวนะคะ ก็ เดี๋ยวจะมาสรุปยอดให้ฟัง ยอดรวมตอนนี้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ห้าบาท มีใครให้มากกว่านี้อีกไหมคะ เป็นคุณพี่ผู้หญิงขับมานะคะ แล้วก็น่าจะ ทนร้อนไม่ไหวก็เลยเอาเข้าร้านเข้ามาซ่อมนะคะ ก็ในจังหวะที่ช่างกำลังรื้อคอนโซลนะคะ ก็เจอเจอธนบัตรนะคะในรถเยอะมากนะคะ ก็ตามที่เห็นเลย ก็ทางส่วนพี่ผู้หญิงเขาก็มามาดูนะคะ ว่าเอ้ยเอ่อช่วยรบกวนเก็บให้หน่อยนะอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าสมมติว่าเจอเพิ่มก็ก็ก็เก็บให้ด้วยประมาณนี้ค่ะ ส่วนแกก็ไม่ได้มีหน้าสีหน้าที่หงุดหงิดอะไรนะคะ ก็หน้านิ่งๆนะคะ แล้วก็ ดูรอบรถบ่อยขึ้น <laughs> เผื่อเผื่อจะเจอเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเบ็ดเสร็จช่างเจอเงินทั้งหมดกี่บาทครับผม
ประมาณหมื่นสองกว่าค่ะหนึ่งหมื่นสองพันกว่าบาท ก็มีลงมีเหรียญมีแบงค์เลยค่ะ แบงค์ร้อยแบงค์พันค่ะ จะหนักไปที่แบงค์ร้อยซะมากกว่า ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่เงินเนี่ยจะถูกซ่อนไว้ในจุดไหนครับผม
โอ้ยบอกได้เหรอ <laughs> ก็ก็ก็มีมีด้านใต้คอนโซลค่ะ มีด้านด้านบนอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีตามซอกที่มันเป็นจุดต่อพลาสติกต่างๆค่ะ ก็ก็ยัดได้ค่ะ เป็นอันรู้กันช่างก็ก็ ก็เจอบ่อยๆค่ะ
ครับผม แล้ว คุณภรรยา มีท่าทีแปลกใจไหมครับผมเมื่อเห็น
ก็ นิดนึงค่ะ เพราะว่าจำนวนเงินค่อนข้างเยอะค่ะ ปกติเอ่อจะไม่ไม่ไม่เจอเยอะขนาดนี้ ก็ส่วนใหญ่จะเจอนิดๆหน่อยๆตามเอ่อลืมบ้างตกหล่นบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เพราะเวลาเราเรารื้อรถก็จะเอ่อ ถ้ามันมีตกหล่นอยู่ในรถก็ก็จะเจอแล้วก็เก็บไปให้ลูกค้าค่ะ
แต่ในกรณีนี้น่าจะไม่ใช่การตกหล่นใช่ไหมครับน่าจะเป็นการตั้งใจ
ค่ะก็ก็ก็เป็นการแอบไว้เฉยๆค่ะ
แล้วทีนี้อยากจะฝากอะไรถึง คนที่ อยากจะทำอย่างนี้ครับผม
ก็ อาจอาจไม่ใช่ทุกเคสก็ได้ค่ะที่เก็บไว้ในรถนะคะ ตอนนี้เขาน่าจะจะย้ายที่กันหมดแล้ว <laughs> น่าจะไม่เก็บในรถแล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครสงสัยนะคะ ลองลองเข้ามาล้างแอร์ลองมาซ่อมแอร์ค่ะ เดี๋ยวเราหาให้นะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ